สวัสดีครับ โลกของเทคโนโลยียานยนต์ไม่เคยหยุดนิ่ง และเช่นเดียวกันกับ Mercedes-Benz นะครับที่ก็ไม่เคยหยุดนิ่งในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่งในตอนนี้นะครับโลกเราต้องการปรับสมดุลครั้งใหญ่เพื่อให้ธรรมชาติเนี่ยกลับคืนมาสู่ภาวะปกติมากขึ้น ยานยนต์ไฟฟ้าจึงมีบทบาทมากขึ้นในปัจจุบันนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมารู้จักกับคันนี้ครับ The New EQS 450 Plus AMG Premium นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นยานยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับภายใต้แบรนด์ Mercedes EQ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ใช้สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าของ Mercedes-Benz นะครับและนี่ก็คือยุคใหม่ของการขับเคลื่อนด้วยยานยนต์ไฟฟ้า เราไปคุยในเรื่องของรายละเอียดของคันนี้ครับ
ขุมพลังของ The New EQS 450+ AMG Premium มาจากแบตเตอรี่ขนาด 107.8 กิโลวัตต์อาวและมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวที่ให้พละกำลังสูงสุด 333 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 568 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 6.2 วินาที พร้อมทำความเร็วสูงสุดได้ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และด้วยความจุของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นี้ทำให้สามารถขับได้ไกลถึง 770 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP ต่อการชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 1 ครั้ง ส่วนไฮไลท์อื่นๆของ The New EQS 450+ AMG Premium ที่นอกจากระยะทางขับที่ไกลระดับ 700 กิโลเมตร ยังมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่ต่ำเพียงแค่ 0.20 เท่านั้น เป็นสถิติที่ดีที่สุดในปัจจุบัน
แม่เป็นไงล่ะ โปรดิวผมนอนสบายเลยเบาะกว้างใช่ไหม <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ยมันถูกออกแบบแล้วก็ ทำเพื่อเป็นรถไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยนะครับถึงจะมองว่ามันเป็นเกรดเดียวกับ S-Class แต่ว่ารูปแบบต่างๆนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับจะมีอยู่อย่างเดียวที่เหมือนกันนั่นคือเวลาที่เราขับขี่เนี่ยอารมณ์ของการขับรถแบบรถไฟฟ้าเนี่ย มันจะ มีความต่างกับ รถยนต์แบบ ICE ทั่วๆไปอยู่แต่สำหรับ คันนี้เนี่ย เขามีการปรับให้คันเร่งเบรกหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้มีการขับขี่ที่มีความใกล้เคียงกับ S-Class มากที่สุดนะครับซึ่งจากการลองขับแล้วก็ต้องยอมรับว่า มันมีความใกล้เคียงกันสูงมากเลยนะทั้งเรื่องของการเร่งการเบรกอะไรต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกันมากเพียงแค่ว่าลักษณะของห้องโดยสารเนี่ยมันไม่ได้หรูหราเท่ากับ S-Class แต่ว่าเนี่ยมันคือยุคใหม่ของ การขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้าแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกออกแบบมาใหม่ ดีไซน์ตัวรถภายในการเลือกใช้วัสดุอะไรต่างๆพวกนี้นะครับรวมถึงระบบต่างๆเนี่ยที่ใช้เป็นระบบสัมผัสเนี่ยฮะอย่างเงี้ย ก็เป็นสัมผัสกันหมดเลย ใช่ไหมฮะ คือเนี่ยมันคือการปรับเรื่องของการใช้งานนะครับซึ่งคันนี้เนี่ยเราลองขับจาก ที่สาทรนะครับมาถึงที่เนี่ยที่เขาใหญ่เนี่ยนะครับระยะทางก็จะอยู่ราวๆ180-190 กิโลเมตรเนี่ยตอนออกมาเนี่ยชาร์จเต็มก็ประมาณสัก120 โลโดยประมาณนี้นะครับแล้วก็ มี driver คนแรกเนี่ยก็ขับมาก่อนผมก็มาขับต่อซึ่งพอประเมินกันแล้วเนี่ยเรายังเหลือระยะทางที่สามารถวิ่งได้อีกประมาณ470 กิโลเมตรเนี่ยนะครับก็ตีง่ายๆเลยว่าคุณชาร์จเต็มมาจากกรุงเทพขับออกมา ที่เขาใหญ่ กลับไป1รอบแล้วมาแล้วกลับได้อีก1รอบอะประมาณนั้นเลยนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับการมาแบบนี้เนี่ย ระยะทางที่ได้ระดับ700กิโลเมตรแบบนี้ระหว่างทางที่มาเขาใหญ่เนี่ยจะมีจุดชาร์จที่เป็น DC อยู่เนี่ยอยู่หลายจุดเลยนะเพราะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะฮะและที่สำคัญ ระดับแบตเตอรี่ขนาดนี้โหเราใช้งานกันสบายเลยนะครับการขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความนุ่มนวลมากนะครับ ผมให้อารมณ์อย่างนี้ว่า มันคือ balance นะครับการเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยล้อหลังเนี่ยสามารถที่จะบิด ปรับองศาได้ด้วยเพราะนั้นในการเข้าโค้งแบบนี้ค่อนข้างเข้าได้คมมากพวงมาลัยนี้ค่อนข้างแม่นยำมากเลยนะฮะห้องโดยสารเนี่ยเงียบ เพราะว่าการออกแบบให้ตัวรถเนี่ยมีแรงต้านน้อยที่สุดอยู่ที่ 0.20 เนี่ย มันทำให้เสียงลมที่เข้าปะทะมาเนี่ยเบาลงนะครับแล้วก็การขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นไหลมากตัวถังที่ค่อนข้างยาวๆแบบนี้การที่ล้อหลังสามารถปรับองศาเลี้ยวได้เนี่ยนั่นทำให้เวลา ที่เราต้องการที่จะกลับรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยใช้องศาในการเลี้ยวที่น้อยลงมากนะครับเพราะนั้นตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ขับสบายอ่ะเอาจริงขับสบายเพียงแค่มันไม่ได้เหมือนกับ S-Class ทั้งหมดเท่านั้นเองนะฮะ ในปีนี้เนี่ยที่เขาจะ เอาตัว EQS รุ่นนี้เนี่ยมาประกอบแล้วก็ขายในบ้านเราเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเพราะว่าเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าณวันนี้เนี่ยมีการพัฒนาไปเร็วมากแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ตอบโจทย์ในการใช้งานนะฮะอย่างคันนี้เองเนี่ยเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยก็ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะฮะทำระยะทางได้ไกลขึ้นเรื่องระบบความปลอดภัยนะฮะระบบความปลอดภัยในการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยก็จัดมาให้แบบเต็มขั้นเลยนะครับรวมถึงการขับขี่ที่ให้ความ smooth มากๆซึ่งอารมณ์นี้มันเป็นอารมณ์ที่แตกต่างจาก ยานยนต์ไฟฟ้าโดยทั่วๆไปนะอันนี้ต้องยอมรับเลยรวมถึงเนี่ยฮะระบบอะไรการจัดการการให้ของอะไรต่างๆ MBUX Hyper Screen ตรงนี้ที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ แอปพลิเคชันที่มีเนี่ยก็ดูง่ายอันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่เป็นมิตรกับผู้ใช้นะครับทีนี้เรามาคุยกันอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะว่ามี หลายๆคำถามหลายๆประเด็นที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ EQS คันนี้นะฮะมีอะไรบ้างฮะโปรดิวผมครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ขับรถไฟฟ้าก็เหมือนกับขับรถทั่วๆไปแบบนี้เนี่ยแหละ ถ้ารู้สึกว่า รถคันหน้าเนี่ยมันท่วมเยอะเราขับไปจะไม่รอด เราก็ควรจะหยุดถูกต้องไหมฮะ เราก็ไม่ควรจะไปต่อ ทีนี้ถ้าในเชิงเทคนิคดูง่ายๆเลยว่าถ้าน้ำท่วมถึง ใต้ท้องรถมีเสียงกระเพื่อมถึงใต้ท้อง ให้ท่วมได้อีกนิดหน่อยก็พอแล้ว อย่าไปเสี่ยงเลยนะฮะซึ่งโดยตามสเปคจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะว่าตัวเลขก็เป็นเท่าไหร่ แต่ดูง่ายๆว่า เอาเป็นว่าถ้าน้ำกระเพื่อมถึงใต้ท้องรถ โดยรถปกติเราก็ไม่ควรลุยอยู่แล้ว แต่สำหรับรถไฟฟ้าจริงๆก็มันก็สามารถไปได้แหละ แต่เรื่องแบบนี้อย่าเสี่ยงเลยดีกว่า ถึงแม้ว่าตัวแบตเตอรี่นะครับ มันจะมีเคสในการคลุมไว้ทั้งหมดแล้วล่ะ ป้องกันเรื่องน้ำเรื่องอะไรอยู่แล้ว แต่เวลาเอาเข้าจริงๆอ่ะ พอมันท่วมถึงเกินครึ่งล้อไปเราก็ไม่ค่อยกล้าแล้วอ่ะ ถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้ามันท่วมถึงใต้ท้องกระเพื่อมกระเพื่อม แล้วจะท่วมสูงขึ้นไปอีกเนี่ย หาทางกลับดีกว่านะครับ ของ Mercedes-Benz เองเนี่ยเขา มีของเขาเองเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นตามโรงแรมเชนใหญ่ๆนะฮะแล้วก็มีตามห้างอยู่ด้วย ซึ่ง ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดตอนนี้เขาจะมีอยู่ประมาณสัก 63 แห่งแล้วล่ะ แล้วก็กระจายเพิ่มกันไปด้วยนะฮะ แล้วที่สำคัญ Mercedes เองเนี่ยเขาก็ได้เริ่มโครงการ Charge to Change ด้วยเหมือนกัน คือเชิญชวนให้คนที่ใช้รถ Plug-in Hybrid หรือ EV เนี่ยเข้ามาชาร์จไฟใน wall box ของ Mercedes ได้ด้วยนะครับ หรือว่าของแบรนด์อื่นๆที่มีเนี่ยก็สามารถเอามาชาร์จได้ด้วยเหมือนกันนะ ชาร์จได้หมด ตอนนี้ถือว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยรองรับการใช้งานของยานยนต์ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เรื่องระบบเลี้ยวสี่ล้อเนี่ยจริง ๆ ผมก็สงสัยอยู่นะว่าเอ๊ะ มันจริง ๆ เทคโนโลยีนี้ไม่ใช่ของใหม่นะ มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าต้นทุนมันค่อนข้างสูงมาก แต่พอได้มาลองขับแล้วเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าเฮ้ยการที่ล้อหลังสามารถปรับองศาเลี้ยวได้เนี่ยมันทำให้รถที่ตัวถังยาวๆแบบนี้มันมีความคล่องตัวมากขึ้น เวลาที่กลับรถเนี่ยองศาเลี้ยวมันแคบลงนะฮะเวลาที่ทำความเร็วเข้าโค้งหรือเร่งแซงอะไรต่างๆเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าการเข้าโค้งเนี่ยมันเข้าได้เนียนกริบมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าล้อหลังเนี่ยมันช่วยพยุงไปด้วย ผมว่าจริง ๆ แล้วเราก็ไม่รู้นะว่าราคารถจริง ๆ จะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามองในแง่ของตัว product แล้วเนี่ยผมว่ามีเอาไว้ก็ดีนะ มีเอาไว้ก็ดีเหมือนกัน ผมว่า มันน่าจะสร้างความ มั่นใจในการขับขี่ได้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้รองรับ fast charge แล้วนะฮะได้สูงสุดนะถ้าจะไม่ผิดก็คือ 200 กิโลวัตต์นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยที่บอกว่ามันรองรับ fast charge ไม่ได้เนี่ยพวกนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในกลุ่ม Plug-in Hybrid ซึ่งจริงแล้วเนี่ยใน Plug-in Hybrid เนี่ยแบตเตอรี่เขาไม่ได้ขนาดใหญ่เท่ากับ รถ EV นะฮะ Plug-in Hybrid ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดมันจะอยู่ประมาณสัก 7 กิโลวัตต์มั้งประมาณนั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก มันจะใช้เวลาชาร์จเต็มเนี่ยด้วย AC จากที่บ้านเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 4 ชั่วโมงไม่เกิน 5 ชั่วโมงก็จะเต็มแล้ว การอัดกระแสไฟฟ้าเข้ามามากอ่ะ มันอาจจะทำให้ตัวแบตเตอรี่มันสึกหรอเร็วขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับตัว PHEV พวกนั้นนะฮะมันก็เลยรองรับในเรื่องของการชาร์จแบบ normal charge นะครับทีนี้พอเป็นแบรนด์รถไฟฟ้าเป็น EV 100% ปุ๊บเนี่ย มันก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งคนละรูปแบบกันเลย เพราะฉะนั้นแบบนี้มันก็จะรองรับการชาร์จแบบ fast charge ได้นะครับซึ่งก็สามารถที่จะ ใช้แท่นชาร์จที่เป็น DC นะฮะที่เราเห็นอยู่ตาม สถานีบริการน้ำมันอะไรที่เมืองต่างพวกนี้เราสามารถที่จะชาร์จได้ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่เขา ค่อนข้างใหญ่ เพราะนั้น ถ้าชาร์จแบบ AC คือชาร์จที่บ้านอย่างเงี้ยน่าจะใช้เวลาราวๆ10-12 ชั่วโมงกว่าจะเต็ม แต่ถ้าเกิดว่าเป็น DC นะครับ DC อย่าง แท่นชาร์จสัก 120 กิโลวัตต์อย่างเงี้ย ชาร์จจาก0ถึง80 มันจะใช้เวลาอยู่ราวๆสักครึ่งชั่วโมง 30 นาทีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือรถคันนี้มันยังสามารถที่จะปรับระบบของการชาร์จได้อีกด้วยนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะปล่อยระบบมันเอาไว้โดยที่ ต้องการให้ถ้าแบตเตอรี่เข้ามาถึง 80% แล้วเนี่ยอยากให้มันค่อยๆทยอยชาร์จเพื่อเป็นการ ดูแลแบตเตอรี่ไปในตัวด้วยอย่างเงี้ยครับ หลังจาก 80 ไปมันอาจจะขึ้นช้า หรือเราจะปรับให้มันชาร์จแบบ full แบบเต็มทีเดียวเลยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นในเรื่องของความฉลาดของ ตัวระบบของรถของเขา ซึ่งเล่าให้ฟังเพิ่มเติมก็ได้ครับว่าในตัวโมเดลของ EQ เนี่ยทั้ง EQS คันนี้ด้วย แล้วก็อาจจะเป็นในตัว EQC อะไรในรุ่นอื่นๆด้วยนะฮะ มันจะมีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือมันสามารถที่จะปรับ แรงดันของกระแสไฟฟ้าที่ไม่เสถียรนะ ให้มันเสถียรก่อนแล้วค่อยอัดเข้ามาในแบตเตอรี่ได้ด้วย อันนี้คือเป็นเจ้าแรกเลยนะ แล้วเจ้าอื่นก็ยังไม่มี ต่อให้ไฟมาไม่เต็มไฟมาขาดๆบ้างอะไรบ้าง มันก็จะรวบรวมประจุไฟฟ้าให้เต็ม แล้วก็ค่อยอัดเข้าไปในแบตเตอรี่อีกทีหนึ่ง100 กิโลวัตต์อะไรก็แล้วแต่ทำไมพอเวลาชาร์จจริงๆอ้าวทำไมมันมาแค่ครึ่งเดียวไอ้พวกนี้ยังไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะว่ารถคันนี้มันสามารถประเมินสภาพของตัวเองได้ด้วยนะฮะสภาพ <laughs> คำฮิตมากเลย เป็นการขับเคลื่อน ในยุคใหม่จริงๆ ยุคใหม่นี้ไม่ใช่ว่าเป็น generation ของคนรุ่นใหม่นะวัยรุ่นวัยแก่วัยอะไรไม่ใช่นะ มันเป็นวัยของคนที่ต้องการ ขับรถโดยที่เป็นช่วงเปลี่ยนระหว่าง จะเลือกใช้รถยนต์แบบ ICE นะฮะเป็น Plug-in หรือว่าจะเป็น EV ซึ่งคันนี้เนี่ยถ้าใครแบบ สมมุติว่าโอเคอาจจะอายุเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรแล้วเนี่ยแต่ก็เฮ้ยเราอยากจะลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนพวกนี้ EQS คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่น่าสนใจ ง่ายๆเลยนะอะไรที่เราไม่รู้จักอะไรที่เราไม่เคยสัมผัสเรามักจะกลัวและมักจะกังวลอันนี้ไม่แปลกอันนี้เป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วแต่เมื่อวันใดเราได้ทดลองได้ลองจับได้ลองขับดู ความรู้สึกมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เราต้องปรับตัวมากไหม จากที่ได้ ลองใช้ลองขับกันมาเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่มากหรอกครับ เราเพียงแค่ รู้จักการทำงานของตัวรถ รู้จักการทำงานของแอปพลิเคชันต่างๆ ของเขา หลักๆ ก็คือสร้างความเข้าใจกับการใช้งานของเขาก่อน ซึ่งเรื่องของการควบคุมพวงมาลัย การเหยียบคันเร่ง หรือน้ำหนักเบรกอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับตัวได้อยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะนั้นผมว่าไม่ต้องกลัวหรอกครับ ลองขับดูเนี่ยผมอาจ จะขับมาเยอะแล้วคุ้นเคยกว่า แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ลองขับกันจริงๆเนี่ย มันไม่ต้องปรับตัวอะไรมากหรอกครับแล้วน่าจะสร้างความสนุก ในการขับเนี่ยได้มากขึ้นอีกด้วยล่ะ ต้องตอบโจทย์ตัวเองตรงนี้ให้ได้ก่อนนะฮะแล้วถึงจะค่อยไปมองว่าอ่ะรถไฟฟ้าในกลุ่มไหนรุ่นไหนในเรทราคาแบบไหนที่จะตอบโจทย์การใช้งานของเรามากที่สุด อันนั้นแหละครับนั่นคือความจำเป็นสูงสุดตอบโจทย์ตรงนั้นให้ได้ แล้วถึงค่อยเลือกใช้งานรถไฟฟ้านะครับ นอกจากรักโลกแล้วนะ แล้วเราก็รักทุกคนด้วยเหมือนกัน <laughs> ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ การตอบคำถามในประเด็นหลักๆ ที่หลายคนนะครับสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ The New EQS 450 Plus AMG Premium ในคันนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าในรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากนะฮะก็ต้องขอให้ฝากเข้าไปคลิกดูที่เว็บไซต์ของ Grand Prix Online นะครับในนั้นเราจะมีรายละเอียดของคันนี้เนี่ยเอาไว้แบบครบถ้วนกันเลยนะครับ และก่อนที่จากกันไปนะครับ ต้องฝาก กดติดตามนะฮะกด Subscribe นะฮะที่ช่องของ Grand Prix Online กันด้วยนะครับ รวมถึงแวะเข้าไปดูกันที่เว็บไซต์ของ Grand Prix Online ด้วยฮะและอย่าลืมนะฮะเราจะพบกันแบบนี้กับรายการ Auto Update by Grand Prix Online กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนในครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องไหนยังไงต้องฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วก็ใหม่ในครั้งต่อไปครับ อย่าลืมนะครับ นี่คือโลกของยานยนต์ไฟฟ้า และเราจะได้พบกัน เด็ดแน่นอน